นี้ใช่ไหมคะ อืม แต่สิ่งที่นกชอบก็คือนกประทับใจสปาค่ะ อายุได้สามสิบกว่าก็ได้เท่านี้ก็ถือว่าโอเคมากนะคะ แล้วก็นกก็มา อ่า แต่สิ่งที่ทำให้เห็นก็คือเรื่องรายได้ที่คนมาชวนก็มาชวน แล้วก็นกก็ตัดสินใจทำ เป็นแรงอย่างหนึ่งที่ทำให้ทำแล้วโดยที่มุ่งมั่นเพราะอะไรรู้ไหมคะ คนทางบ้านแล้วก็คนทั่วไปดูถูกเราอะค่ะ ว่าคิดอะไรโง่ๆมาทำธุรกิจอันนี้ ซึ่งนกพิสูจน์ได้ว่านกไม่โง่ค่ะ นกเป็นผู้หญิงที่ธรรมดามาก กลัวทุกอย่าง ทุกครั้งที่ upline ให้ขึ้นมาพูด ไม่กล้าพูดเลย ไม่ไม่กล้าที่แสดงออก แต่นกก็ได้คำแนะนำจาก upline ขอบคุณ upline ทุกระดับขั้นเลยนะคะ ก็ด้วยความรักและก็ห่วงใย แนะนำให้นกเข้าคอร์ส MYM นี้ค่ะ นกรู้ใครใครเป็นเป็นบ้างไหมคะ ที่ไม่รู้จักตัวเอง ซึ่งบางคนอาจคิดว่าตัวเองรู้ แต่จริงๆ คุณอาจจะไม่รู้ก็ได้นะคะ นกเป็นคนหนึ่งที่ไม่รู้จักตัวนกเองเลย ว่าจริงๆ แล้วนกเป็นคนที่แกร่งและเข้มแข็งมากค่ะ คือคอร์สคอร์สนี้สามารถเปลี่ยนนกอะค่ะ จากคนที่กลัว ไม่กล้า เป็นคนที่แกร่งและเข้มแข็ง ใจนกใหญ่กว่าอุปใจนกแบบว่าพูดง่ายๆอุปสรรคเยอะทุกคนอยู่แล้วใช่ไหมคะ แต่ใจนกใหญ่กว่าอุปสรรคอะค่ะก้าวก้าวเข้ามาทุกทุกอย่างได้ค่ะ จากคอร์สคอร์สนี้นะคะ แล้วก็เหมือนพูดง่ายๆถ้าเราไม่สบายหรือเราป่วย คอร์สนี้คือคอร์สที่เป็นวัคซีนนะคะ ที่ฉีดให้คุณเข้มแข็งอะค่ะ แล้วก็มีความอบอุ่น มีความมั่นใจแล้วก็ก้าวเข้าสู่ความสำเร็จได้อย่างเร็วอะค่ะ ก็ไม่มีอะไรมากนะคะ คือนกก็อยากให้ทุกคนนะคะ ได้ลองเข้าไปสัมผัสด้วยตัวคุณเองแล้วว่าทำไมผู้หญิงคนที่พูดง่ายถ้าแถวบ้านก็เรียกเหมือนบ้านนอกนะคะ แล้วก็เป็นคนที่ไม่กล้าทำอะไรสักอย่างหนึ่งทำไมถึงกล้ามาอยู่ตรงนี้ได้นะคะ ก็ขอขอบคุณแล้วก็ขอคืนไมค์ให้น้องเจ้าเลยค่ะ